ก็ <coughs> สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ นะฮะแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ติดตามเรื่องความเชื่อ หลากหลายเรื่องราวหลากหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม ไปนำพาในศาสตร์ของตัวเลข เพื่อจะให้ท่านผู้ชมนะฮะได้รับ ชมนะครับแล้วก็สรรหาในส่วนของตัวเลขเพื่อจะมา ดวงเฮงหรือว่ามีโชคกันสำหรับในงวดที่จะมาถึงนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่ บ้าน แม่นางนะครับแกบอกว่าฝันได้ตัวเดียวเน้นๆนะครับตัวเดียวเน้นๆแล้วก็ฝันแม่นนะครับถามว่าฝันแม่นแม่นนะ งวดที่แกฝันเห็นบ้าน
ตาใจ
บ้านลุงใจก็บ้านเลขที่
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด ก็ได้กันไปคนละนิดหน่อยนะฮะเหมือนชาวบ้านเราแต่ในส่วนของนักเสี่ยงโชคนั้นนะครับ ผมว่าถ้าท่านได้ดูตัวเลขและแนวทางไปอย่างนี้ท่านก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะมีดวงในส่วนนี้ถ้ายังไงแล้วก็เดี๋ยวลองมาสอบถามแม่นางดูว่า ความฝันแม่นางเนี่ยตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆคนสำหรับคนฝันแม่นนี้เป็นยังไงครับ เนี่ยสวัสดีครับแม่นางครับนะฮะ
จ้าสวัสดีค่ะจ้า
ก็วันนี้ก็ มาอยู่กับแม่นางนะได้ยินข่าวว่าแม่นางฝันนะครับฝันในส่วนนี้ก็ อาจจะเป็นแบบเม็ดเดียวนะแม่นางเนาะฝันอะไรยังไงเกี่ยวกับสถานที่ไหนเดี๋ยวให้แม่นางอธิบายให้ฟังครับ นะ เอฟ ซี ก่อนนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสสวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนพ้อกันอีกเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ฝัน ก็อยากมาแบ่งปันเนาะ อยากมาแบ่งปันเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ได้เอาไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะ มันใกล้มื้อเข้ามาแล้ว แม่ก็รู้สึกว่ามันฝันได้ สามตัวตรงๆก็เลยอยากแบ่งปันนะคะเนาะถือบ่ถือบ่ถือบ่ต้องว่ากันเนาะเพราะว่ามันเป็นแนวทางเอาไปเป็นแนวทางในการฝันในการเสี่ยงโชค
สามตัว
จ้ะ
สามตัวตรงๆนี่ไปไปที่ไหนมานะแม่
สามตัวตรงๆนี่แม่ก็ฝันไปว่าแม่ไปหลักกิโลค่ะ หลักกิโลที่เขาลือกันอยู่นั่นล่ะ ก็คงเข้าใจเนาะว่าหลักกิโล
อืม แม่แม่ก็เคยไปหลายหลายรอบแล้วใช่ไหม
แม่เคยไปหลายรอบแล้วค่ะหลักกิโลเนาะแต่ตอนนี้ไปในความฝันค่ะ ไปในความฝัน
ครับ
มื้อมื้อนั้นแม่ไปแม่ฝันฝันไปบ่แม่นไปคือฝันไปว่า เลขอยู่หลักกิโลค่ะ พี่น้องเฮาไปหลายหลายแต่ส่วนมากมันจะเป็นคนหมู่สิบห้าเป็นคนบ้านหนองเหล็กหมู่สิบห้าถ้าพูดง่ายๆว่าภาษาบ้านนั้นว่าเพิ่นเป็นภาษาส่วยเนาะเพิ่นเว้ากันค่ะ เพิ่นเว้าภาษาส่วยกันล่ะก็ไปหาเลขแม่เลยไป ไปหาบ่รู้ว่าจะไปหาหมู่บางคนก็ไปหาในต้นบักขาม บางคนก็ไปหาอยู่ค่าอยู่หยังบางคนก็หาในหลักกิโลนั่นล่ะค่ะ แม่ก็เลยว่าอู้ยสิไปหาไสน้อสิพ้อสิ ที่นี่มีผู้หญิงผู้หนึ่งรู้สึกว่าหน้าตาเพิ่นนั่น แบบคนบ่สบายนั่นล่ะค่ะ ถ้าบ้านทางลาวเราสิเอิ้นว่าเม่อเม่อ อืมก็ย่างมาเพิ่นใส่ชุดดำเด้ค่ะ เสื้อดำผ้าถุงดำผมยาว กะไวๆเพิ่นก็ยังอายุบ่ทันหลายก็ย่างเข้ามาว่า เดี๋ยวหนูหนูจะไปเอามาให้ว่าซั่นสิเอาเลขมาให้ว่าซั่น ก็เลยย่างไปกกอินทนิลค่ะ ไปกกอินทนิลมันสิอยู่ข้างๆถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของหลักกิโลเนาะ มันก็จะเห็น ต้นอินทนิลอยู่ข้างๆค่ะข้างหลักกิโลน่ะ แล้วก็ไปหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งที่มันเป็นแบบของสมัยเก่าเลยล่ะเก่าๆมาเพิ่นก็เอามาให้ยื่นมาให้ นี่เลขเพิ่นนะเอาไปซะเด้อเพิ่นนะนี่ล่ะเลขเพิ่นนะ แม่ก็ฟ้าวเอาฟ้าวฟ้าวอุ้มเอากอดเอาเลขตัวนั้นล่ะย่านหมู่เพิ่นเห็นที่นี่ป้าเอียดเนาะป้าเอียด เป็นคนบ้านเดียวกันไปนำกันล่ะว่าเอ้ย แม่เก๋ได้ เลขแล้วว่าซั่นได้เลขแล้วแม่ก็เลยแนมเบิ่งเลขในกระดาษนั่นล่ะค่ะ มันก็เป็นเลข กระดาษนั่นมันก็เป็นเลข ศูนย์แปดห้าค่ะพี่น้องศูนย์แปดห้า
ตอนเห็นหลักกิโลเขาหยิบให้บ่ครับคุณแม่ครับ
แม่นค่ะ ผู้หญิงคนนั้นเพิ่นไปหยิบมาให้เองเลยหยิบมาจาก ต้นอินทนิลต้นนั้นค่ะ กระดาษแผ่นเก่าๆมันแขวนอยู่หันหอยอยู่หันไม่ไผเห็นไผไปไผมา คนเป็นร้อยๆพันๆก็บ่เห็นแต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาสามารถไปเอา กระดาษแผ่นนั้นมาให้แต่ในกระดาษแผ่นนั้นมันเป็นเลขค่ะ ศูนย์แปดห้าและข้างล่างเพิ่นก็เขียนไว้ว่าแปดห้านะคะนะเพิ่นจะเขียนไว้แบบนี้เลยค่ะเด้อ หันไปได้
เดี๋ยวถึงแล้ว
ฮะ
มันขึ้นอยู่ตั้งนั้นมันจะขึ้นชัดไหม
บ่ นี่แหละค่ะเพิ่นจะเขียนแบบนี้ให้เลยแต่เป็นปากกาสีแดงเด้ บ่แม่นปากกาสีนี่ตัวนี้คือแม่เฮ็ดเป็นแนวทางให้เบิ่ง เพราะว่ากระดาษแผ่นนั้นในความฝันมันจะเป็นกระดาษสีแบบนี้แต่มันเก่า มันบ่แม่นกระดาษแผ่นนี้เด้แต่ว่ามันเป็นแผ่นอื่นแต่มันเก่า
ครับท่านผู้ชมครับเหมือนครับคุณแม่ก็ได้เดินทางมากับแบ่งปันเนาะคุณแม่เนาะเป็นแนวทางตัวเลข ได้ศูนย์แปดห้าแล้ว ได้ส่วนตัวของคุณแม่มากบ่ครับ
มักค่ะมักเลขเดียวมักเลขนี่ตรงๆแล้วก็เลขเดียวแล้วบ่บ่มีเลขอื่นเลยค่ะแต่ก็หาอยากให้คิดว่าแปดกับสามมันตัวนำกันเด้ค่ะ กับผู้ที่สิเอาไปเล่นไปเสี่ยง
คือไปนั่นบ่ได้ได้เลขอยู่กับกิโลแม่นบ่จะไปถามเพิ่น
บ่บ่บ่ค่ะบ่บ่ได้เลยเลยค่ะเลขหลักกิโล
บ่
จ้ะ แต่ว่ามันเป็น เพิ่นหยิบมาให้เลยผู้หญิงคนนั้นหยิบมาให้เลย ถ้าสิพูดไปถ้าความคิดของแม่ในความฝันหรือว่ามานั่งคิดดูสิบ่แม่นฝันนี่ว่า อาจจะเป็นเทพบุตรเทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นดูแลรักษาอยู่หั่นเพิ่นอาจจะเอ็นดูแลก็สงสารเฮาเพิ่นก็เลยเอามาให้ก็บ่จักนะคะเพราะว่าโดนๆจะฝันเทื่อนึงเนาะจะฝันเทื่อนึงโดนๆก็เลยได้เลขนั้นมาก็บ่มีฝันอีหยังอีกเลยค่ะก็ฝันตัวเดียวถ้าได้ฝันก็คือฝันเลขเดียวและตัวเดียวแบบนี้ถ้ามันได้ฝันถ้าบ่ฝันก็คือบ่ฝัน
ครับ
นอกจากสิว่าฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นหลังนี้คืองวดที่แล้วก็ฝันเกี่ยวบ้านลุงใจจังซี่ล่ะค่ะถ้าแม่นบ่ฝันได้เลขนี่ล่ะค่ะเพิ่นเขียนให้เต็มๆแล้วก็มักก็รู้สึกว่ามักแฮง <laughs> แต่ออกบ่ออกบ่รู้แต่รู้สึกว่ามักแฮงเนาะแต่ก็อยากฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเอาไปเล่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งอยากแบ่งปันเนาะค่ะอยากแบ่งปันพี่น้องเฮาก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อเด็ก
ไปทางข่าว นี่ครับในส่วน
จ้ะ
ในนางศูนย์แปดห้าแปดห้าล่างเพิ่นว่า
อืม นี่แหละเพิ่น
แปดศูนย์ครับทะเบียนรถแอดแกดว่านี่ออกครบอยู่ได้แปดศูนย์ว่ามันนึงมันออกศูนย์แปดสามเต็มๆครับเนาะก็น่าเสียดายเพราะว่าก็ไปได้มาอยู่แต่ก็เสียดายไปเล่นเลขความฝันเจ้าของหมดเพราะว่าไอ้เงินนี่บ่ฝันแล้วเศร้าฝันแล้วฝันบ่ถึงจักเทื่อที่เศร้าฝันนะครับ
ก็ไปตัด จ้ะ จ้ะก็ไปตัดสื่อเบิ่งเนาะแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดห้านี่แหละ
นี่ฮะ นี่ครับได้ตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆครับงวดนี้แม่นางเพิ่นให้เนาะ
จ้ะ จ้ะ ตัวเดียวแม่นจ้ะ
หลายๆท่าน เอฟซี ที่ติดต่อกันมากับพ่อหูแล้วเนาะครับว่าเรื่องเบอร์เรื่องไลน์ก็แอดไปคุยกับแม่นางก็ได้แม่นางเพิ่นก็แบ่งปันโชคให้อยู่สุขุสุคนล่ะครับเนาะอันนี้นะครับนะครับในการเดินทางมามื้อนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเลขก็ขอบคุณแม่นางหลายๆครับในส่วนนี้สรุปแล้วแม่นางเพิ่นก็ได้ศูนย์แปดห้าแปดห้าลาง
จ้ะ ศูนย์แปดห้าแล้วก็แปดห้า
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาฝันในหลักกิโล
ก็บ่รู้ตัวนี้ค่ะ
เนาะ เลขหลักกิโลมันก็สิมีอันนี้เด้อครับท่านผู้ชมครับ
ก็อยากไปอยู่อยากไปเบิ่งอยากไปขอเพิ่นแต่ว่ามันได้เลขมาแล้ว
เอ้เดี๋ยวเอาแม่ไอ้แม่นางขอปากกานะครับ
ก็มันได้เลขมาแล้วก็เลยก็อยากไปทาง
อืม อันนี้คือฝันเนาะอันนี้คือฝันครับแต่ว่าตัวเลขตัวเลขเองนะครับก็เลขหลักกิโลเนี่ยมันจะมีแค่นี้เพราะว่าคุณแม่นางจะฝันเกี่ยวกับหลักกิโลเนาะเอาแม่เขียนก็ได้แม่เขียนเลยนะครับนี่ครับตัวเลขหลักกิโลนะมันจะมีสองสองหกเขียนห่างๆกันเนาะมันจะมีแต่ละมุมสองสองหกนะครับครับอืมแล้วก็แปดครับมีแปดอ่าแล้วก็มีเจ็ด
อืม
นี่ครับในส่วนกิโลเขียนหน่อยแม่นี่หลักกิโลเพื่อตัวเลขตัวนี้หลักกิโลเนาะ
อืม อืม
เขียนว่าหลักกิโลเพราะว่าคุณแม่นางนะครับฝันเกี่ยวหลักกับหลักกิโลเนาะแต่คนที่หลักกิโลเนี่ย
อืมพากันไปหาเลขหลักกิโล
เขาให้เขาให้แต่อันนั้นนะคือเขาหยิบให้แต่ในส่วนตัวเลขของหลักกิโลเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือหลักเลขหลักกิโลเนาะแม่นาง
ใช่หลักกิโลมันจะเป็นเลขอย่างนั้น
นี่ครับนี่คือเลขหลักกิโลนะครับเกี่ยว
หลักกิโลใช่ว่า
ใช่ครับ
ตอนแรกจะไปหาเลขในหลักกิโล
อ่า
แต่ไปพอดีมีผู้หญิงอยู่ตรงโน้นเขาหาให้
อืม
แต่เพื่อนเขาหาเขาก็หาไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
ครับ แล้วคราวนี้เลขฝันของแม่นาง
เลขฝันของแม่ฝันเอง
ก็สรุปให้แล้วกันนะสำหรับตัวแอดชัดเอง
เออเลขเลขฝั่งนี้คือเลขผู้หญิงที่ว่าในในในฝันน่ะไปหยิบมาให้
หยิบให้ที่หลักกิโล
จ้าใช่หลักกิโลคือไม่ต้องไปหาคือเอาตัวนี้เขาบอกเงี้ย
ครับแต่เลขหลักกิโล
เขาให้เอาโต หลักกิโลค่ะ
เลขในในในมุมสี่หลักกิโล
อืมนั่นแหละ
เอามาดูเป็นว่า
อ่า
คนฝันแม่นก็คงแม่นเหมือนเดิมนะครับ
จ้านั่นแหละ
ก็ในส่วนนี้ของคุณแม่นางเองก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ
จ้า
ในส่วนนี้ก็ ขอให้มีโชคนะฮะ แล้วก็ดวงเฮงเฮงร่ำรวยไปด้วยกัน สายสะพานบุญกับคนดวงช่องของความเชื่อนะครับเนาะช่องความเชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตั้งไลน์แอดไอดีแล้วก็จะเป็น เอฟ ซี เผื่อใครหลาย ๆ คนจะเป็นสะพานบุญด้วยกันร่วมงานนะครับ วันนี้ผมกับแม่นางก็ขอล่ำลากันก่อน ก็ฝากตัวเลขไว้ดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับโชคดีครับ
ค่ะ